รู้ไหมคะ ผิวเราเริ่มแก่เมื่ออายุเท่าไหร่ และปัญหาผิวอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมรับมือค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ที่บอกว่าผิวแก่คืออะไร เพราะเนื่องจากว่าผิวแก่ก็นำมาซึ่งปัญหาผิวตามมาอีกมากมายเลย รู้ไหมคะอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่มแก่แล้ว คอลลาเจนหายแล้ว เฉลยนะคะ เริ่มที่อายุ 25 ปีขึ้นไปค่ะ ถ้าคุณน้อยกว่า 25 ขอบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยังไม่แก่ แต่ถ้า 25 ปีขึ้นไป ผิวเราจะสร้างคอลลาเจนลดน้อยลง และทำให้เกิดปัญหาผิว 4 อย่างนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ จะทำให้ผิวของเราเกิดจุดด่างดำ เวลาที่มันมีสิว หรือว่ารอยแผลต่างๆ จะหายช้ามากๆ สังเกตไหมเวลาเด็กๆตกหกล้มต่างๆ หรือมีแผลตามตัวแป๊บเดียวก็จะหาย ฟื้นตัวไว ผิวสมานกันไว แต่พออายุ 25 ปีขึ้นไป หรือว่าเราแกะสิวเป็นสิวเนี่ย เริ่มเกิดหลุมละ เริ่มเกิดรอยดำ อันนี้เกิดจากคอลลาเจนที่หายไปแล้วเกิดปัญหาผิวที่ตามมาค่ะ 2 นะคะ อาจจะเกิดอะไรอีก ผิวบางค่ะ ผิวเราจะบางลง ไม่กระชับ ไม่เฟิร์ม เวลาผิวบางก็แน่นอนออกไปเจอแสงแดด แสง UV ก็ทำให้เกิดความระคายเคือง เกิดความหมองคล้ำได้ง่ายด้วย ปัญหาผิวที่ 3 นะคะ นั่นก็คือริ้วรอย เส้นต่างๆ เริ่มมาละ เส้นต่างๆที่ว่าก็คือเส้นที่เราแสดงอารมณ์ ไม่ว่าจะบางคนเนี่ยชอบยักคิ้วหลิวตาหรือว่าเลิกหน้าขึ้นก็จะเกิดเป็นเส้นตามนี้นะคะ หรือว่ายิ้มบ่อยๆแล้วก็จะเกิดริ้วรอยตามนี้ หยีตาอย่างเกดเองเนี่ย 48 ละก็มีนะด้วยเนี่ยตามเส้นใต้ตาก็มีเช่นกัน อันนี้ก็จะมาเมื่อเราอายุ 25 ปีขึ้นไปค่ะและปัญหาผิวที่ 4 นะคะ ก็คือเกราะคุ้มกันผิวมันจะลดน้อยลง ผิวไม่ค่อยแข็งแรง และทำให้เกิดผิวอักเสบ หรือว่าผิวที่ แห้งแพ้ง่ายนะคะ สังเกตดูผิวเราจะแห้งลงแห้งลงเมื่อเราอายุมากขึ้น 25 ปีแห้งเท่านี้และ 40 กว่าแบบนี้มันยิ่งแห้งลงแห้งลงค่ะ แต่วิธีแก้ไขหรือว่าดูแลก็มีเช่นกันนะคะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วผิวก็แห้งง่าย ริ้วรอยก็เกิดง่าย ฝ้ากระจุดด่างดำก็ตามมา สิ่งที่จะต้องดูแลก็คือทั้งสุขภาพภายในด้วย แล้วก็การบำรุงจากภายนอก ภายในเนี่ยเติมได้ง่ายๆนะคะ ก็คือเรื่องของน้ำดื่มค่ะ ดื่มให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เพราะเป็นตัวที่ง่ายที่สุดในการที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา ให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งขึ้นชุ่มชื้นขึ้น ทาครีมทาแป้งจะได้ติดหน้า รวมไปถึงช่วยดีท็อกของเสียออกไปด้วยนะคะ การเลือกรับประทานอาหารก็สำคัญเช่นกัน โปรตีนก็สำคัญนะคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ยังมีพวกผักผลไม้หลากสีด้วยเลือกของกินที่ดีมีประโยชน์ก็จะทำให้ผิวเราดีด้วย ขับถ่ายดี นอนดี อารมณ์ดี พวกนี้ส่งผลหมดนะคะ และส่วนการดูแลผิวพื้นฐานเลยอย่างแรกคุณต้องล้างหน้าให้สะอาดค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จต้องไม่แห้งตึง 2 นะคะบำรุงด้วยมอยเจอไรเซอร์และเติมเข้าไปเพื่อตอบโจทย์ให้ตรงจุด เช่นถ้ามีฝ้ากระจุดด่างดำก็ต้องใช้สารสกัดที่ลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยเห็นผล ถ้ามีสิวเราก็ต้องดูแลเรื่องของความสะอาดนะคะ เรื่องของสิวด้วย ส่วนที่ 3 ค่ะ กันแดดลืมไม่ได้ ไม่ว่าวันที่เราอยู่ในร่ม หรือกลางแจ้งจะทำงานในบ้านในออฟฟิศนะคะ ก็ต้องทาครีมกันแดด เพราะ UV คือตัวกระตุ้นให้รอยสิวรอยฝ้ามันดำขึ้น เกิดจุดด่างดำ เกิดฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของฝ้ารอยสิวจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอย วันนี้แนะนำชุดดูแลฝ้าของKETHYที่ง่ายๆเลย 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราจะไม่แห้งนะคะ ช่วยกระชับด้วย ช่วยยกกระชับและฟื้นฟูผิวลดอาการแสบแดงแสบก้านอาการแพ้สาร ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด BB กันแดดKETHY SPF 50 PA บวกบวก ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาแล้วออร่ากระจ่างใสค่ะ และเข้าได้ทุกสีผิวขนาดใหญ่บึ้ม100 กรัมนะคะ สุดท้ายสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ